หนูหิวเหรอลูก รอแม่แป๊บหนึ่งแม่ปั๊มนมอยู่ลูก แม่ปั๊มนมอยู่ค่ะ อ่ะเล่นพี่งูไปก่อน อ่ะเล่นพี่งูไปก่อนพี่งูมาหาโฟกัสแล้วค่ะ ตักติ๊ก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  พี่งูมาหาโฟกัสแล้วค่ะ อ่ะตักติ๊ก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 พี่งูมาหาโฟกัสแล้วค่ะ อ่ะตักติ๊ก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  พี่งูมาหาโฟกัสแล้วค่ะ อ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก อ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก พี่งูมาหาโฟกัสแล้วค่ะอ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กติ๊ก อ่ะพี่งูมาแล้วค่ะ อ่ะตักติ๊ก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 ติ๊ก พี่งูมาหาโฟกัสแล้วค่ะอ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก อ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก อ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กติ๊ก อ่ะพี่งูมาแล้วค่ะ พี่งูมาแล้วค่ะอ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก เดี๋ยวก่อนนะรอแม่ก่อนนะคะรอแม่ก่อนนะคะแม่ปั๊มนมอยู่ค่ะ อ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ่ะตักติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก ไม่สนใจพี่งูแล้วหรอคะ ตักติ๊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 ก งั้นพอแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ